สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ เอ๊ะ สัปดาห์นี้คุณครูกิ๊กสอนน้องเรื่องหน่วยกินดีอยู่ดีมีสุขใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เมื่อวานนะคะ คุณครูสอนน้องเรื่องอาหาร อาหารมีกี่หมู่คะ ห้าหมู่อ่ะเรามาทบทวนกันหน่อย หมู่ที่หนึ่งคือโปรตีน โปรตีนมีอะไรบ้างคะ ไก่ หมู เนื้อ นม กุ้งใช่ไหมคะ แล้วก็มีอะไรด้วยลูก ถั่ว อ้าว เก่งมากเลย ต่อไปหมู่ที่ หมู่ที่สองคาร์โบไอ อ่าคาร์โบไฮเดรตมีอะไรบ้างลูก ขนมปัง อะไร ข้าว อะไรอีกคะ เปลือกมัน ข้าวเก่งมากลูกอ่ะต่อไป หมู่ที่สามคือเกลือ แร่ เกลือแร่มีอะไรบ้างลูก ผัก มีอะไรลูก แตงกวา มีอะไรอีกคะ บรอกโคลี มีอะไรคะนี่ มะเขือเทศ เก่งมากลูก เอาต่อไป หมู่ที่สี่วิตามิน เอามีอะไรบ้างลูกวิตามิน อ่ามีกล้วยก็คือผลไม้ มีแอปเปิ้ล มีองุ่น มีอะไรอีกคะ อ่ามีสตรอเบอรี่ มีส้ม อ่ามีแก้วมังกร นี่คืออาหารหมู่ที่สี่คือวิตามินต่อไป หมู่สุดท้ายหมู่ที่ห้าคือไข อ่าไขมันมีอะไรบ้างลูก อ่ามีชีส มีอะไรอีก น้ำมัน น้ำมันมะพร้าว น้ำมันพืชอ่าเก่งมาก ตบมือตัวดังๆเลยค่ะ เก่งที่สุดเลยนะคะ เอาทีนี้วันนี้คุณครูกิ๊กมีเพลงมาฝากเด็กๆด้วย เอานั่งตัวตรง เด็กๆอยากร้องไหมคะ เพลงนี้ชื่อว่าอาหารดีอ่ะทีนี้เด็กๆพูดตามครูกิ๊กก่อน อ่ะพูดตามคุณครูก่อนลูก อาหารดีและมีประโยชน์ คือผักสด และเนื้อหมู ปูปลา เป็ดไก่ ไข่นม ผลไม้นานา มีคุณค่า ต่อร่างกายของเราอ่า เก่งมากค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูร้องไปพร้อมกันนะคะเด็กๆร้องไม่ได้ปรบมือนะคะอาหารดีและมีประโยชน์คือผักสดและเนื้อหมูปูปลา เป็ดไก่ไข่นมผลไม้นานามีคุณค่าต่อร่างกายของเราเอาอีกรอบหนึ่งอาหารดีและมีประโยชน์คือผักสดและเนื้อหมูปูปลา เป็ดไก่ไข่นมผลไม้นานามีคุณค่าต่อร่างกายของ เก่งมากเลยนะคะในเพลงมีอาหารอะไรบ้างที่มีประโยชน์ลูก ผักไข่ เนื้อหมู ปู ปลา เป็ด ไก่ไข่ นม ผลไม้อาหารเหล่านี้มีประโยชน์ไหมคะมีประโยชน์ใช่ไหมคะวันนี้คุณครูสอนน้องเรื่องความสำคัญของอาหารอาหารมีความสำคัญทำให้ร่างกายน้องเป็นยังไงคะแข็งแรงคนร่างกายแข็งแรงต้องทานอาหารแบบไหนลูก มีประโยชน์ใช่ไหมคะอาหารมีทั้งประโยชน์และก็ไม่มีประโยชน์อาหารอะไรบ้างทานแล้วร่างกายแข็งแรง ผัก แครอท แอปเปิ้ลสตรอเบอรี่ องุ่นบรอกโคลี แตงกวา องุ่นอ่ะอาหารอะไรทานแล้วร่างกายไม่แข็งแรงเลย มาม่า เฟรนช์ฟราย ลูกอมอะไรอีกนะ อ่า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 คุณครูตามนั่งตรงๆอ่าน้องใบบุญอาหารอะไรลูกทานแล้วไม่มีประโยชน์ มาม่าเอาน้องเอาน้องพอตเตอร์อาหารอะไรทานแล้วไม่มีประโยชน์ลูกเยลลี่อาหารอะไรทานแล้วไม่มีประโยชน์น้องนิวตัน อะอะไร อ๋อมาม่าอะไรอีกครับ เอาน้ำโค้กทานแล้วเป็นยังไงทานน้ำโค้กโอ้ยปวดท้องต้องไปหาใครเลยจะปวดท้อง อ่าไปหาคุณหมอ ร่างกาย ร่างกายไม่แข็งแรงใช่ไหมคะอ้าวทีนี้วันนี้อ่าเอามือปิดตาก่อน หนึ่งสองสามจ้าเอ วันนี้คุณครูกิ๊กมีตู้เย็นมาให้เด็กๆได้เลือกอาหารอ่ะตู้เย็นมีสองฝั่งฝั่งนี้คืออาหารที่มีปลา ฝั่งนี้คืออาหารที่ไม่มีปลา ข้างในเป็นอาหารทั้งห้าหมู่หมู่ที่หนึ่งโปรตีนหมู่ที่สองคาร์โบไฮเดรตหมู่ที่สามเกลือแร่ใช่ไหมลูกหมู่ที่สี่วิตา หมู่ที่ห้าไข่อ่า ใช่มีอาหารทีนี้คุณ อาหารครับเวทคุณครูจะให้ อาหารกับเด็กๆใครพร้อมแล้ว นั่งตัวตรง นั่งตัวตรงค่ะ น้องขยับขึ้นมาลูก ขยับขึ้นมานิดนึงขยับขึ้นมาคนนี้คนเดียวขยับขึ้นมาอ่ะทีนี้ฟังคุณครู คุณครูให้ไปพอคุณครูให้อาหารบัตรภาพอาหารไปน้องแอบไว้ก่อนบอกเพื่อนไหมคะ อย่าให้เพื่อนรู้แล้วดูว่าอาหารที่คุณครูให้ไปมีประโยชน์ไหมถ้ามีประโยชน์มาติดฝั่งนี้ที่มีลูกศรสีเขียวกากกาถูกถ้าอาหารสิ่งนั้นไม่มีประโยชน์ให้น้องมาติดฝั่งนี้ที่เป็นลูกกากบาทสีแดงพร้อมไหมคะ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้เอาเก็บเท้า เก็บหัวใจ เก่งมากเอา เก็บไว้เก็บไว้ขอบคุณครับด้วยขอบคุณครับด้วย ขอบคุณครับด้วย
ครับ
ขอบคุณครับด้วย
ขอบคุณครับ
จ้าเอาเก็บไว้เก็บไว้อย่าให้ใครเห็น
เอา เอาลูกอมอ่ะ
อ่าเอาเก็บไว้เก็บไว้ อ่า
ลูกอมสายรุ่ง อมสายรุ่งอ่ะ
เหมือนกันลูกเหมือนกันอ่าเอา
เจ
ครับเอาเอาลูกเอา รับได้ยังลูกเอาเก่งมากเลยแอบเลยน้องนิวตันน่ารักมากแอบเลยอย่าให้ใครเห็นเอาได้ไปสองชิ้นแอบนะอย่าให้ใครเห็นนะแอบไว้แอบไว้แต่ว่าน้องต้องดูก่อนว่าน้องได้อะไรไปถ้าน้องแอบ รับค่ะ
แม่ไข่ อ้าวไม่เชื่อเลย
เอาลูกเอา จ้า อุ๊บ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 นะอุ๊บอุ๊บนะอย่าให้ใครเห็นนะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ที่น่าเป็นไฟที่ชอบวิ่งไวมาก
เอาได้แล้วอย่าให้ใครเห็นแล้วก็มีเสียงไหมคะ อ่าถ้ามีเสียงเพื่อนเห็นแล้วเพื่อนเป็นยังไง เพื่อนเห็นแล้วเพื่อนเป็นยังไงคะเออเพื่อนเห็นแล้วเดี๋ยวเพื่อนเอาไปซะเลย เอาลูกเอา
เอาไปเยอะๆ
เออเอาไปเลยเพื่อนเอาไปเอาเพื่อนเอาเสีย เด็กๆก็ไม่ได้ทำกิจกรรมเลยเอานั่งตัวตรงอ่าน้องดูก่อนแอบดูก่อนเดี๋ยวแอบดูก่อน อ่าน้องรู้แล้วใช่ไหมคะอาหารของน้องเป็นอาหารที่มีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์อ่ะคุณครูกิ๊กจะเรียกมาให้ติดทีละหนึ่งคนเอาน้องนนท์น้องนนท์ติดเลย
เขียว
เอาติดเลยครับ อ่ะติดเลยลูกติดเลยครับติดเลย อ่ะไปน้องนนท์ติดติดเสร็จแล้วไปนั่งเรียบร้อยนะคะ อ่ะน้อง เอาไปเลยครับ ติด เอาติดเลยครับอ้าวน้องนโม เอาน้องนโม น้องน้อง อ่าน้องขยับเข้ามาข้างในหน่อยลูก น้องขยับเข้ามาข้างในหน่อยค่ะขยับเข้ามาข้างในหน่อยอ่ะขยับขึ้นมา อ่า เอาทีนี้น้องนิวตันลูกมาเร็ว กรวีมาเร็วกรวี เอามาติดเลยลูกติดเลยอ่ากรวีติดเลย
มีอะไรอ่ะ
อ่ะน้องชาเกิลมาเร็ว
มี
เอามาเร็วน้ององศาจ้าติดเลยลูกแล้วกลับไปนั่งเรียบร้อยนะครับติดเลยลูก
สีตีซีไน
อาหารมีประโยชน์ไหมลูกอม
ไม่มี
อ่าโอเคครับเอาเอาน้องเอาเอามาติดเลยลูก
ไม่มี
หนูนะหนูนะ เอาน้อง น้องน้องพิธามาเลยลูกน้องโปรดมาเลยครับ น้ององค์ เจ้าขุนมาเลย น้องนาทีมาเลยครับน้องพอตเตอร์ อ้าวติดเสร็จแล้วไปนั่งเลยพอตเตอร์มาเร็วน้องนาทีมาเร็วอัลมอนด์มาเร็วลูกอัลมอนด์ อัลมอนด์มาเลยค่ะ น้องมะนาวมาเลยลูก น้องชาเกิล อาติดเสร็จแล้วกลับไปนั่งที่เดิม อ่าน้องมิลินค่ะ น้องมิลินค่ะน้องมะนาวน้องนิชา น้องนารา น้องนนท์ครับ อ๊บอ๊บ อ๊บอ๊บเอามากอดอ๊บ อ่า อ้าวน้องพลอยใสค่ะน้องดีดี้ค่ะ น้องอัลฟาค่ะ เอาติดแล้วไปเลยลูกติดแล้วไปเลย ค่ะ นี่อ่ะอ่ะน้องละลิน น้องนิวตันครับน้องเจ้าขุนครับ น้องนนท์ครับน้องนายครับ อ่ะดูเพื่อนก่อนครับ อ่าน้องใบบุญ เอามิลินมาค่ะมิลิน มิลินมาเลยค่ะมิลิน อะตอมมาค่ะน้องพอใจมาค่ะ เอามาติดเลย น้องนายครับ อ๋อ น้องนนท์ครับเอาไม่ต้องเป็นไรลูกกระเป๋าใส่ไว้เลยลูก เอามือจับผม จับหู จับไหล่นั่งตัวตรง เอามาติดเลยค่ะมาติดเลย ตาดู หูเป็นยังไงคะ หูฟังคนที่คุยเก่งไหม คนที่คุยเก่งไหมคะ ครูกิ๊กรักไหม เอาไหนใครรักรักและไม่คุยนั่งเรียบร้อยอ่ะทีนี้น้องหันมาดูทุกคนค่ะมาดู เอาบอกสิลูกอาหารที่มีประโยชน์ที่เพื่อนมาติดมีอะไรบ้าง มาอะไรคะ มีอะไรคะ แครอทอะไรอีก นมจากก้นเก่งเก่งมากอะไรอีกลูก ขนม ขนมอาหารที่มีประโยชน์สตรอเบอรี่ แอปเปิ้ล ไข่ อ่าขนมเค้กมีประโยชน์ไหมคะ อ่าไม่มีเพื่อนติดถูกหรือติดผิด อ่าต้องไปติดฝั่งไหนคะ ฝั่งไม่มีประโยชน์อ้าวอาหารฝั่งไม่มีประโยชน์มีอะไรบ้างครับ ขนมเล
ไข่มุก
ขนมนมไข่มุก
ขนมเล
ขนมเลลูกอม
เป็นฟาง
เฟรนช์ฟรายเก่งมากน้องนนท์
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ไส้กรอก
ไส้กรอกเพื่อนติดถูกไหมคะ โอเคเก่งมากตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือหนึ่งครั้ง ชูมือไปข้างหน้า ชูมือมาข้างหลังเอาสะบัดมือ หมุนหมุน อุ๊บตัวตรง อ่าตัวตรงน้องนิวตันนั่งตัวตรงหรือยังครับ อ่าทีนี้คุณครูกิ๊กมีภาพมาให้เด็กๆดูด้วยอ่ะเด็กคนนี้เป็นยังไงคะ ตัวอ้วนแสดงว่า น้องตัวอ้วนน้องกินอาหารที่ไม่มีประ ร่างกายแข็งแรงไหมคะน้องคนนี้ ไม่แข็งแรง อ่าวิ่งแล้วจะเหนื่อยใช่ไหมลูกอ่ะน้องคนนี้เป็นยังไงลูก ผอมหุ่นดีร่างกายสมส่วนแสดงว่าน้องรับประทานอาหารเป็นยังไง
มีประโยชน์
เป็นยังไงคะ มีประโยชน์อ่ากินอะไรที่มีประโยชน์ ผักใช่แล้วอาหารแครอทอาหารมีประโยชน์กินได้ไหมคะอาหารไม่มีประโยชน์กินได้ไหมลูก กินได้ลูกแต่กินปริมาณเป็นยังไงคะ นิดเดียวเรากินปริมาณนิดเดียวเราไม่ต้องกินเยอะเอามีน้องสองคนน้องคนแรกไปห้องน้ำ แล้วนั่งถ่ายเออเออสบายมาก ไม่ปวดท้องเพราะน้องกินอะไร ผักผลละไม้เอาน้องคนที่สองโอ้ยโอ้ยเป็นยังไงคะ กินลูกอม อ๋อกินมาม่ากินอาหารที่มันเป็นยังไง ไม่มีประโยชน์อ่าเก่งมากเลยอาหารไม่มีประโยชน์ทานได้แต่น้องต้องทานเป็นยังไงคะ นิดเดียว อ้าวอ๊บ ตัวตรงอ๊บ อ้าวทีนี้คุณครูจะให้เข้าสู่กิจกรรมกลุ่มเวลาเข้าสู่กิจกรรมกลุ่มนะคะไปเสียงดังได้ไหมคะ อ้าวต้องไปยังไงคะ ไปเบาๆให้เบาที่สุดแล้วนั่งกลุ่มให้เสร็จเรียบร้อยคุณครูกิ๊กมีกิจกรรมกลุ่มให้หนูทำนะคะอ้าวเป็นมดน้อยคลานไปที่กลุ่มของตัวเองแบบเบาที่สุด เบาที่สุดนะคะเอากลุ่มแอปเปิลเบาที่สุดเข้ากลุ่มเรียบร้อยแล้วคุณครูจะแจกแผ่นป้ายกลุ่มไหนเรียบร้อยก่อนครูกิ๊กให้ทำก่อนกลุ่มไหนไม่เรียบร้อยคุณครูกิ๊กให้ทำหลังเพื่อนแล้วช่วยกันในกลุ่มเราต้องรักกันสามัคคีกันแล้วงานของเราจะเสร็จ เวลาคุณครูกิ๊กให้ไปน้องตั้งที่พื้นเลยนะลูกตั้งที่พื้นเลยไม่ต้องตั้งบนตัก ตั้งที่พื้นเลยค่ะ
ตั้งที่พื้น
เอา เอาครับกลุ่มที่สาม เอากลุ่มขยายหน่อยลูกขยายกลุ่มหน่อย อ่ะกลุ่มไหนเรียบร้อยนั่งตัวตรง เอามือกอดอก เอามือกอดอกค่ะ อ้าวพร้อมไหม อ้าวถ้าน้องไม่พร้อม คุณครูกิ๊กไม่แจกนะคะ เอาตั้งที่พื้นและช่วยกัน เอาช่วยกันค่ะ ตั้งที่พื้นลูกเลยช่วยกันตั้งที่พื้น น้องขยับมาทางนี้หน่อยค่ะ อ่ะน้องไม่เสียงดังลูกขยับมา น้องขยับมาลูกขยับมา อ้าวกลุ่มมังคุดเอาลูกเอาช่วยกันน้องดูนะคะ ว่าอาหารที่น้องได้ไป มีประโยชน์ไหมถ้ามีประโยชน์ติดฝั่งที่ มีลูกศรกาถูกสีเขียวถ้าไม่มีประโยชน์ติดฝั่งที่มีกากบาทสีแดงอ่ะให้ไปดู ขอบคุณค่ะ ก่อนมือก่อนมือเป็นอะไรลูก เอาติดเลยลูกติดเลย ติดติดเลยค่ะมิลินมิลินแบ่งเพื่อนด้วยค่ะ เราต้องแบ่งเพื่อนนะลูก เราต้องแบ่งปันเพื่อนนะคะมาลูกมา ครับขอบคุณครับ อ่าน้องเสร็จหรือยังเอาเสร็จแล้วเอามือกอดอกไว้ค่ะโอเค เสร็จหรือยังคะเสร็จแล้วเอามือกอดอกไว้ค่ะเอามือกอดอกไว้ค่ะเสร็จแล้ว อ่ะกลุ่มนี้เสร็จแล้ว อ่ะเอาเอาค่ะ อ่ะเหลืออันนึง นี่ไหมคะเอาติดเลยลูก โอเค เอาน้องน้องชาเกิลนั่งเรียบร้อยลูกเอาติดสิคะติดลูกติด ติดเลยค่ะ
ขโมยดิ น้อง พี่ไม่รักเลยนะ
อ้าว อ้าวกลุ่มไหนเสร็จแล้วยกมือขึ้น เอานั่งเรียบร้อยค่ะคนไหนกลุ่มกลุ่มไหนนั่งเรียบร้อยครูกิ๊กเรียกเองครูกิ๊กเรียกเองค่ะกลุ่มกลุ่มไหนเรียบร้อยครูกิ๊กขอขยับนิดนึง อ่ะ อ่าทีนี้เด็กๆทุกคนหันหน้ามาครูกิ๊กครูกิ๊กอยู่ทางไหนนั่งก่อนลูกนั่งก่อนครูกิ๊กอยู่ทางไหนหันหน้าไปทางนั้นแหละครูกิ๊กอยู่ทางไหนหันหน้าไป เพื่อนออกมาพูดนำเสนอชิ้นงานเราเป็นผู้ฟังหูต้องเป็นยังไง ฟังเอากลุ่มที่หนึ่งมาลูกนิวตันกับกับน้องสองคนช่วยกันหามมา ช่วยกันหามมา เอาพลิกพลิกอ่าเพื่อนเพื่อนฟังนะคะ กลุ่มน้องนิชา กลุ่มที่สี่ฟังลูกอ่ะน้องนิวตันอาหารอะไรที่มีประโยชน์ลูกบอกเพื่อนๆเลยน้องไม่แก่แล้วลูกน้องไม่แก่แล้วค่ะ
อยู่ฝั่งนี้ก็ได้
เอาเอาเอาสลับกันเอามา เอาพูดเลยลูกเอาเพื่อนเพื่อนฟังนะคะ พร้อมไหมคะ กลุ่มมังคุด พร้อมไหมลูก น้องไม่แก่แล้วค่ะน้องไม่แก่แล้วลูกน้องเสร็จแล้วเนาะน้องไม่แก่เอาน้องจับเอาน้องพูดเลยลูกอาหารอะไรที่มีประโยชน์ นมองุ่น
ไข่
ไข่
แตงกวา
แตงกวา
กินไก่
ไก่
กินครับ
ข้าวโพดค่ะ
มันหายไปไหนอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรลูกอ้าวเด็กๆจ๋า เด็กๆจ๋า อ้าวหันมาลูกอ๋อไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรค่ะ น้องมิลิน้องมิลิน อ่าน้องเพื่อนฝั่งที่ไม่มีประโยชน์มีอะไรบ้างลูก มีอะไรบ้างคะ น้องน้องหันไปดู น้องนโมครับกลุ่มไหนไม่เรียบร้อยครูกิ๊กจะไม่เรียกออกมานะไม่เรียกออกมานะเอามีอะไรบ้างไม่มีประโยชน์บอกเพื่อนๆเร็ว
เค้ก
เอาเค้กอะไรอีกครับ เอาบอกเพื่อนๆเลยลูกบอกเพื่อนๆเร็ว
น้ำไข่หนู
ชานมไข่มุกอะไรอีกลูก
ไข่หมูช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
เอ้ย
ฮอทดอก
อร่อย
อ่าถูกไหมลูก
ไอติ
ไอศครีม
ม ไอศครีมไอติม
อ่าตบมือให้กลุ่มที่หนึ่งหน่อยลูกเย้ อ้าวต่อไปเอามือกอดอก กลุ่มนี้ไม่เรียบร้อยครูกิ๊กไม่ให้ออกมากลุ่มมังคุดมาก่อนเลยมากลุ่มมังคุด น้องมะนาวกับน้องพอตเตอร์ค่ะลูกตัวแทน กลุ่มไหนไม่เรียบร้อยครูกิ๊กเรียกหลังเพื่อนไม่เรียกเรียงลำดับแล้วเพราะหนูเพราะหนูเพราะหนู ไม่ฟังเพื่อนใช่ไหมคะ เอาหันหน้ามาทางนี้ค่ะไม่ต้องไปจับแผ่นป้ายแล้ว เอาน้องพูดเลยลูกอาหารอะไรที่มีประโยชน์
นมสตรอเบอรี่มะนาว
สับปะรด น้องยูฟ้า ไก่ แตงกวาอ่าถูกไหมคะเพื่อนๆ อ้าวอ้าวน้องพอตเตอร์บอกอาหารอะไรที่ไม่มีประโยชน์
เยลลี่
เยลลี่
โดนัท
โดนัท
น้ำโค
น้ำโค้ก
ลูกอม
ลูกอม
ไอศครีม
ไอศครีมทำ
แฮมเบอร์เกอร์
อ่าตบมือให้เพื่อนหน่อยลูกเก่งมาก อ้าวอ๊บ ปิดหู ปิดตาปิดจมูกนั่งตัวตรงกลุ่มไหนดูก่อน
คุณคุณนี้คุณนี้
ไม่เป็นไรลูกแอปเปิลมีประโยชน์ถูกได้อ่ะกลุ่มน้องนนท์เพราะน้องนนท์กลุ่มน้องนนท์เรียบร้อยกลุ่ม กลุ่มมะม่วงเรียบร้อยสองคนค่ะ อ่ะสองคนมาเลยลูกมาทางนี้เลยครับ เดินมาทางนี้เลยลูก
มะม่วง
เอาเดินมาน้องหันหน้ามาทางนี้ค่ะหันหน้ามาทางที่เพื่อนนี่คะ อืมหันหน้ามาทางนี้ อ้าวตอนนี้ใครที่ยังไม่หันหน้ามาทางคุณครูกิ๊กมีไหมคะไม่หันหน้ามาทางเพื่อนๆมีไหมคะ นั่งตัวตรงเอาบอกเลยลูกอาหารอะไรที่บ้างที่มีประโยชน์
ส้ม
ส้ม อะไรลูก
แตง
แตงโม
แก้
แครอทส้ม
มะเขือเทศ
เทศ
บรอกโคลี
เออเก่งมากเอาฝั่งนี้อะไรไม่มีประโยชน์บอกเพื่อนๆน้องน้องอย่าบังน้องอย่าไม่บังเพื่อนลูก
ชานมไข่มุก ชานมไข่มุก
ชานมไข่มุก
ไอติม
ไอติม
น้ำโค้ก
น้ำโค้ก
อม
ลูกอมขนมเล
ขนมเล่ ปลา
เออตบมือเพื่อนๆหน่อยลูกเก่งมาก อ่าต่อไป อ๊บ ใครพร้อมแล้วสองกลุ่มนี้คุณครูจะดูกลุ่มไหนเรียบร้อย กลุ่มไหนเรียบร้อยดีอ้าวกลุ่มสตรอเบอรี่เรียบร้อย มาค่ะน้องโปรดกับน้องนิชามาเลยค่ะหยิบแผ่นป้ายมาเลย หันหน้ามาทางนี้ค่ะเอาน้องออกมาเลย อ้าวเพื่อนๆหันมาดูค่ะอ้าวน้องบอกเลยลูกอ่านอะไรบ้างที่มีประโยชน์ บรอกโคลีอะไรอีกคะ นม
มะนาว
มันเลมอนอ่า สับปะรด ปลา
ไข่
เก่งมากลูก อ้าว น้องนิชาบอกลูกอะไรไม่มีฝั่งนี้
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
น้ำโค้ก้
น้ำโค กโดนัทแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็
ขนมเล่
ขนมเล กาแฟ อ่ะตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ เอาไปนั่งลูก อ้าวนั่งหมดหมดทุกกลุ่มเลยใช่ไหมคะ เอายังเลยยังมีกลุ่มไหนคะ อ่าน้องพอตเตอร์น้องน้องพอตเตอร์ครับ กลุ่มมังคุดกลุ่มมังคุด น้องพิธากลุ่มมังคุดน้องน้อง มะนาว อ่ะเอากลุ่มนี้สุดท้ายมาเลยค่ะ น้องชาเกิลกับน้องลินค่ะ อ้าว อุ๊บตัวตรง อุ๊บตัวตรง อ้าว ฟังเพื่อนนะคะอ้าวฟังอ่านอะไรบ้างที่มีประโยชน์ค่ะ
ไก่
ไก่แอปเปิ้ล ไข่
ส้ม
ส้มน้องน้องนนกับน้องน้องนาย อ่าไอ้ดาเอาฝั่งนี้อะไรบ้างไม่มีประโยชน์ลูกเอาน้องหันไปหาเพื่อน
น้ำโค้ก
อำโคก
ไอติม
ไอติม ฟังเพื่อนด้วยนะคะหันมาดูเพื่อนแล้วยังคะ
มาม่า
มาม่า
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตถูกไหมคะอ่าเพื่อนเพื่อนถูกไหมลูก อ่ะปรบมือให้เพื่อนกลุ่มที่สองหน่อยเก่งมากลูก สองมือเราจูตรงแล้วเอาลงมาเสมอกับบ่าต่อไปเราย้ายไปข้างหน้าแล้วเอาลงมาอยู่ในท่านั่ง เอาน้องทีนี้เด็กๆคลานกลับไปนั่งเป็นมุมกลมเบาๆนะคะไม่มีเสียงนะ อ่าเบาๆไม่มีเสียงนะคะ อ้าว น่ารักมากเลย เอาน้องค่ะน้อง น้องขยับขึ้นมาหน่อยค่ะขยับขึ้นมาหน่อยอ่ะน้องขยับขึ้นมาหน่อยลูกขยับมานั่งนี้ค่ะขยับมานั่งนี้ขยับเข้ามาค่ะลูก อ้าวปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง ปรบมือสามครั้งหนึ่ง ปรบมือสี่ครั้ง อ่ะปรบมือห้าครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าตบให้ดังกว่านี้ ตบใหม่อีกที ตบให้ดีกว่าเดิม อ่าเก่งมากเลยค่ะอ๋อเมื่อตะกี้เด็กๆแยกอาหารแล้วตามกลุ่มคุณครูกิ๊กมีภาพอาหารให้เด็กๆดูด้วยเอามือปิดตา โอ้ ปิ้งอะไรเอ่ย ไข่ ไข่อะไรคะ ไข่ต้มอ่าไข่ต้มนะคะสุกหรือยัง สุกแล้วเด็กๆทานไหมคะ ทานเอาต่อไปอะไรคะ ปลา อ่าปลาเด็กๆชอบทานไหมลูก ยูฟ้าน้องมิลิน อ่าปลาสุกหรือยังลูก ทำให้สุกต้องทำยังไงคะทำให้สุกต้องทำยังไง นำไปทอด อ้าวต่อไปเอามือจับผม จับหู จับไหล่ค่ะเอาน้องขยับมาทางนี้ ขยับมาทางนี้ อ้าวเอามือกอดอก จับเซลล์ จับหูในหูอยู่ไหนโอเคต่อไปอาหารชนิดต่อไปคืออะไรคะ อะไรคะข้าวผัดข้าวผัดมีอะไรในข้าวผัดมีส่วนประกอบอ่ามีผักมีอะไรอีกมีกุ้งมี อ่ามีกุ้งมี อ่ามีแตงกวา นะคะเด็กๆเคยทานไหมลูกอ่าเคยทานอร่อยไหมคะอร่อย อ้าวทีนี้ วันนี้เด็กๆได้รู้แล้วว่าอาหารมีประโยชน์กับไม่มีประโยชน์มีอะไรบ้างความสำคัญของอาหารอ่ะคุณครูทวนเพลงอีกครั้งหนึ่งน้องๆพร้อมคุณครูกิ๊กนะคะ เด็กผู้ชายสู้ไม่สู้ เด็กผู้หญิงสู้ไม่สู้ อุ๊บต่อตรงเก็บเก็บเท้าค่ะ เก็บเท้าค่ะ เก็บจมูก เก็บหูตัวตรง อ้าวร้องอาหารร้องเพลงอีกครั้งหนึ่งนะคะเพลงอาหารดีอาหารดีและมีประโยชน์คือผักสดแหล่งเมื่อหมูปูปลาเป็ดไก่ไข่นมผลไม้นานามีคุณค่าต่อร่างกายของ มีคุณค่าต่อร่างกายของ เพราะฉะนั้นเด็กๆได้เรียนแล้วเด็กๆต้องไปเลือกซื้ออาหารที่เป็นยังไงคะมีประโยชน์นะคะใช่ อาหารมีประโยชน์ทำให้ร่างกายเราแข็ง แรงสุขภาพดีตัวโตตัวตัวเป็นไงคะสูงและสวยไหมคะสวยอ่าพรุ่งสำหรับวันนี้อ่าคุณครูกิ๊กสอนน้องนะคะให้เด็กๆรู้จักอาหารอ่ะ อ่าแล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้สอนเรื่องอะไรคุณครูยังไม่บอก นะคะ ยังไม่บอกให้เด็กๆทุกคนมาเรียนรู้พร้อมกันสำหรับวันนี้คุณครูกิ๊กสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
คุณครูเก่งอะไร